การเปิดใช้งานแสงภายในของคุณ เพื่อเพิ่มศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของคุณ การยกระดับทางจิตวิญญาณ หมายถึงการตื่นขึ้นสู่ศักยภาพสูงสุดของคุณ และหมายถึงการรวบรวมแสงอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณอย่างเต็มที่ มันเป็นกระบวนการในการเพิ่มการสั่นสะเทือนและจิตสำนึกของคุณ เพื่อเชื่อมต่อกับจุดประสงค์ทางจิตวิญญาณของคุณอีกครั้ง และดำเนินชีวิตด้วยความถี่แห่งความรักที่สูงขึ้น การยกระดับไม่ใช่เหตุการณ์เดียว แต่มันเป็นการเดินทางอย่างต่อเนื่องของงานภายในและการควบคุมตนเอง ถึงแม้ว่าบางประสบการณ์จะพบกับช่วงเวลาที่เรียกว่าจุดสูงสุดของการตื่นขึ้นอย่างลึกซึ้ง แต่การยกระดับที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเพียงทีละน้อย ยิ่งเรากำจัดพลังงานแห่งความกลัว ความลบ และความเมื่อยล้าที่น้อยลงออกไปได้ แสงภายในของเราก็จะยิ่งส่องสว่างมากขึ้นเท่านั้น กุญแจสำคัญบางประการในการจุดประกายการยกระดับขึ้นของคุณได้แก่ 1. การทำสมาธิ การทำสมาธิคือการทำให้จิตใจสงบลงและช่วยระงับอัตตาให้เงียบลง เพื่อให้ผู้อื่นได้ยินตัวตนที่สูงส่งของคุณ ถึงแม้ว่าจะไม่กี่นาทีต่อวัน ก็สามารถเพิ่มการสั่นสะเทือนพื้นฐานของคุณได้เมื่อเวลาผ่านไป 2. การซักถามตนเอง การตั้งคำถามว่าคุณเป็นใคร สามารถเผยให้เห็นภูมิปัญญาแห่งจิตวิญญาณส่วนลึกได้ และควรสำรวจความเชื่อเป้าหมายในชีวิตของคุณ และรูปแบบความสัมพันธ์ของคุณด้วย 3. การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ในธรรมชาติมีพลังงานบริสุทธิ์สูง ซึ่งสามารถปรับความถี่ให้สูงขึ้น ควรออกไปข้างนอกและเชื่อมต่อกับองค์ประกอบต่างๆด้วย 4. ฝึกฝนความกตัญญู การมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณเห็นคุณค่า จะช่วยลดความถี่ของความกลัว เขียนบันทึกแสดงความขอบคุณหรือกล่าวขอบคุณตลอดทั้งวัน 5. ละทิ้งความเชื่อที่จำกัด เช่น ความกลัว ความสงสัย และการตัดสินใจตนเองแบบเดิมๆ การปิดกั้นแสงสว่างของคุณ การปลดปล่อยสิ่งที่คุณรั้งไว้ 6. ดำเนินชีวิตตามจุดหมายแห่งจิตวิญญาณ การจัดงานในชีวิตให้สอดคล้องกับพรสวรรค์ที่มีมาแต่กำเนิด จะกระตุ้นศักยภาพสูงสุดของคุณได้ และควรทำตามคำแนะนำเสียงภายในของคุณ 7. เพิ่มพลัง วิธีที่คุณปฏิบัติต่อตนเองและผู้อื่นจะสร้างความสั่นสะเทือนให้กับคุณ บำรุงจิตใจ ร่างกาย และจิตวิญญาณของคุณ ส่งความรักถึงผู้ที่ทำร้ายคุณ การยกระดับไม่ใช่กระบวนการที่ไม่โต้ตอบ แต่มันต้องการการขจัดความเมื่อยล้าหลายชั้น และโอบรับการแสดงออกอย่างเต็มที่ของจิตวิญญาณของคุณ คุณต้องมีศักยภาพไม่จำกัด โดยมุ่งเน้นที่การเปิดใจและการเพิ่มความถี่ในแต่ละวัน